สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ 14 กรกฎาคม 2565 มีรายงานข่าวความเคลื่อนไหวจากทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนะครับว่าผู้นำรัสเซียนั้นจะเดินทางเยือนอิหร่านในสัปดาห์หน้านะครับซึ่งข่าวนี้ออกมาหลังจากที่ทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของสหรัฐนั้นเดินทางเยือนอิสราเอลแล้วก็จะเดินทางต่อไปยังซาอุดีอาระเบียใน 2 วันข้างหน้านี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยครับก็เกิดขึ้นหลังจากที่ก่อนหน้านี้จอห์นเคอร์บี้โฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาตินั้นออกมาระบุว่าเวลานี้ทางการอิหร่านนั้นกำลังเตรียมการในการที่จะมอบนะครับโดรนติดอาวุธจำนวนมากให้กับทางด้านกองทัพรัสเซียเพื่อใช้ในการปฏิบัติการทางทหารในยูเครนนะครับแต่ว่าตามกำหนดการของผู้นำรัสเซียนั้นเนี่ยครับการเดินทางไปเยือนอิหร่านครั้งนี้ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นจะร่วมหารือไตรภาคีกับผู้นำของอิหร่านนั่นก็คืออิบราฮิมไรซีและก็ผู้นำของทูเคียนะครับนั่นก็คือทางด้านประธานาธิบดี เรเซป เทยิป เอร์โดกันนะครับผู้นำของทูเคียประเด็นที่จะพูดคุยกันนั้นก็คือการประชุมแอสตานานะครับเป็นการประชุมประเด็นเกี่ยวกับซีเรียในเรื่องของการที่จะฟื้นฟูซีเรียรวมถึงปัญหาความขัดแย้งในซีเรียรวมถึงปัญหานะครับระหว่างชายแดนซีเรียกับทางด้านทูเคียนั่นแหละนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยฮะก็บอกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจน่าติดตามอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าการที่ทางด้านในส่วนของ อิหร่านเองนั้นเนี่ยออกมาประกาศนะครับในการที่จะมอบการช่วยเหลือให้กับทางด้านกองทัพรัสเซียนั้น ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะว่าสหรัฐอเมริกานั้นออกมาบอกเรื่องนี้ว่าเป็นความล้มเหลวของกองทัพรัสเซียในการปฏิบัติการทางทหารในยูเครนจำเป็นต้องขอความช่วยเหลือจากทางด้านอิหร่านแต่บรรดานักวิเคราะห์เนี่ยครับทางทหารนั้นก็มองว่าเนื่องจากว่าอิหร่านนั้นเนี่ย มีโดรนหลายรุ่นแล้วก็โดรนของอิหร่านนั้นเนี่ยครับมีประสิทธิภาพเนี่ยครับที่แตกต่างกันออกไปดังนั้นเนี่ยการใช้เนี่ยครับในสมรภูมิที่แตกต่างกันออกไปเนี่ยครับในหลายภาคส่วนนั้นจึงมีความจำเป็นในการที่จะเลือกใช้โดรนให้เหมาะสมแล้วก็เป็นการประกาศนะครับผ่านความร่วมมือที่ชัดเจนนะครับว่าอิหร่านนั้นเนี่ยให้ความร่วมมือกับทางด้านรัสเซียต่อสถานการณ์ระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั่นคือเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ที่น่าจะชัดเจนแต่ว่าไม่ใช่ความล้มเหลวของทางด้านรัสเซียในสมรภูมิรบแห่งนี้เพราะว่าถ้าล้มเหลวนั้นเนี่ยครับรัสเซียคงไม่สามารถที่จะเข้าไปยึดครองพื้นที่ต่างๆได้จากยูเครนอย่างต่อเนื่องแม้ว่าเวลานี้ทางด้านยูเครนนั้นจะพยายามที่จะตอบโต้รัสเซียแต่ก็ไม่ได้ทำให้รัสเซียนั้นเนี่ยต้องถอยร่นนะครับออกไปจากพื้นที่ที่พวกเขายึดครองนะครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับการเดินสายของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินกับช่วงเวลาการเดินสายของประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของสหรัฐในภูมิภาคนี้ก็นั่นหมายความว่าภูมิภาคนี้เนี่ยกำลังเป็นภูมิภาคที่บรรดาชาติมหาอำนาจนั้นกำลังถ่วงดุลแล้วก็ให้ความสนใจซึ่ง ในสถานการณ์แบบนี้พวกเราเองก็ควรจะต้องจับตาเอาไว้อย่างใกล้ชิดนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องTHA Internews นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ